รายการ chaitawan รายการของตะวันที่อยู่อีกด้านของสังคมที่ผู้คนไม่เคยรับรู้มาก่อน ตะวันดวงนี้จะมาฉายแสงแห่งสติ ความรอบรู้ปรัชญาในการดำเนินชีวิต ผ่านผู้ดำเนินรายการคุณภาพของอสมทออกอากาศพร้อมกันทั้งภาคอีสานตอนล่าง 7 สถานี 14 จังหวัด ในรูปแบบ cluster network อสมทโคราช 95.75 เมกะเฮิรตซ์ อสมทชัยภูมิ 102 เมกะเฮิรตซ์ อสมทบุรีรัมย์ 92 เมกะเฮิรตซ์ อสมทอุบลราชธานี 107 เมกะเฮิรตซ์ อสมทศรีสะเกษ 95 เมกะเฮิรตซ์ อสมทยโสธร 95.25 เมกะเฮิรตซ์ และอสมทสุรินทร์ 99.75 เมกะเฮิรตซ์ รับฟังเรื่องราวของตะวันพร้อมกันเวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทุกวันอาทิตย์เริ่ม chaitawan ตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนนี้ในเครือข่ายวิทยุอสมทอีสานตอนล่าง
ตะวันแห่งอีสานล่าง ตะวันแห่งปรัชญา ตะวันแห่งแสงสว่าง ที่นี่เครือข่ายอสมท7สถานี14จังหวัดในอีสานตอนล่าง
รายการ chaitawan ตะวันแห่งอีสาน สนับสนุนโดย โครงการอาสาสมัครพิทักษ์ยุติธรรม สำนักปลัดกระทรวงยุติธรรม
สถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครราชสีมา FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์เสนอ รายการ chaitawan ตอน เส้นทางสายศรัทธา 100 ปี องค์แปะกง นับตั้งแต่สมัยอดีตกาลมา ชาวจีนที่ตั้งบ้านเรือนในประเทศไทย นิยมตั้งศาลเจ้า เพื่อบูชากราบไหว้เป็นสิริมงคล และนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ครอบครัว ศาลเจ้าแปะกงตรอกจันทร์นครราชสีมา เป็นศาลเจ้าเก่าแก่สร้างมาประมาณ 60 ปีเศษ โดยชาวบ้านชาวจีนที่อาศัยอยู่ในละแวกตรอกจันทร์และใกล้เคียงได้ร่วมก่อสร้างศาลไม้แปะกงเล็กๆ เพื่อกราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยความศักดิ์สิทธิ์ขององค์แปะกงก่อให้เกิดแรงศรัทธาของประชาชนที่นับถือได้ร่วมกันก่อสร้างศาลให้ใหญ่ขึ้นบนพื้นที่เดิม เนื่องด้วยความเจริญในปัจจุบันประกอบกับพื้นที่ศาลเจ้ามีขนาดเล็กไม่สะดวกในการกราบไหว้บูชาคณะกรรมการศาลเจ้าแป๊ะกงตรอกจันทร์มีมติเห็นชอบให้รื้อถอนศาลเจ้าแป๊ะกงเดิมเพื่อการบูรณะก่อสร้างใหม่ให้สง่างามบนพื้นที่เดิมเพื่อรองรับแรงศรัทธาของประชาชนที่มาสักการะบูชาโดยได้มีกำหนดการก่อสร้างศาลเจ้าแป๊ะกงหลังใหม่เสร็จสมบูรณ์พิธีเฉลิมฉลองเปิดศาลเจ้าแป๊ะกงอย่างเป็นทางการวันเสาร์ที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2549 เวลา 9:09 น.ได้มีพิธีการวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างศาลเจ้าแป๊ะกงและเวลา 11 นาฬิกาคณะกรรมการแต่งตั้งประธานโครงการก่อสร้างโดยมีคุณธงชัยเฉวงวงศิลป์เป็นประธานการก่อสร้างและมีประธานกิตติมศักดิ์อีกมากมายและในที่สุดครอบครัวเฉวงวงศิลป์ก็ได้เสียสละบริจาคพื้นที่เพื่อเป็นการก่อสร้างศาลเจ้าแป๊ะกงตรอกจันทร์นครราชสีมาหลังใหม่บนที่เดิม
chaitawankorat271252 ช่วงแนะนำตะวัน
ความศรัทธาหรือความเชื่อนั้น บางครั้งอาจเป็นความเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่หลายคนอยากที่จะให้การยอมรับ แต่ความเชื่อในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่างมงายและไร้สาระ อย่างเช่น ความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้า ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ ให้ความเคารพนับถือ โดยเทพเจ้าที่ชาวจีนเชื่อถือศรัทธา และเคารพนับถือนั้น มีหลายองค์ด้วยกัน องค์แป๊ะกงก็เป็นหนึ่งในองค์เทพที่ชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทย ให้ความเคารพและนับถือเป็นอย่างยิ่ง เหตุผลของความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าของชาวไทยเชื้อสายจีนนั้น ส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าเทพเจ้าเหล่านั้นจะเป็นผู้ดลบันดาลโชคลาภเงินทองเพื่อให้ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงานของตนเองให้มีความเจริญก้าวหน้ารวมถึงความอยู่เย็นเป็นสุข chaitawankorat2712สัปดาห์นี้จะนำเสนอความเชื่อและความศรัทธาของคนคนหนึ่ง ที่มีต่อองค์แป๊ะกง จนนำมาซึ่งการเสียสละเงินทองและที่ดินอันมีมูลค่ามหาศาลย่านตอกจันในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างสิ่งสำหรับเคารพบูชากับสิ่งที่ตัวเองเชื่อและเคารพรัก กับเส้นทางสายศรัทธา ธงชัยชาววงศิลป์ตะวันของเราสัปดาห์นี้ค่ะ
chaitawankorat2712ช่วงตะวันทอแสง
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในนะครับที่เรียกว่าข้างในศาลเจ้าแปะกงนะครับก็จะเห็นบรรยากาศข้างในตรงนี้นะครับที่เป็นอาคารที่สง่างามและสวยงามมากนะครับดังนั้นเราจะได้มารู้จักว่าเจ้าของที่หรือว่าครอบครัวที่เสียสละ พื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งราคา หลายตังค์ครับต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียสละณพื้นที่บริเวณที่สามารถที่จะสร้างอาคารลักษณะนี้ได้อย่างโตมโหฬารขนาดนี้นะครับซึ่งจากเดิมนั้นเราก็คงจะได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าศาลเจ้าแปะกงนั้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเป็นหลังใหญ่ขนาดนี้ซะทีเดียวเลยครับเดี๋ยวเราจะมาได้พูดคุยว่าความเป็นมาตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณธงชัยชเวงวงศิลป์นะครับท่านเป็นประธานโครงการก่อสร้างศาลเจ้าแป๊ะกงตรอกจันทร์ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับและท่านเป็นรองประธานสมาคมศาลเจ้าแป๊ะกงตรอกจันทร์ด้วยนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณธงชัยครับก่อนอื่นนะฮะต้องเรียนถามคุณ ธงชัยก่อนนะครับหรือว่าที่รู้จักในนามของ เฮียแดง
ครับ
นะครับอยากจะทราบว่าก่อนที่จะมาเป็นอาคารอย่างนี้ฮะก่อนที่จะตรงนี้อยากให้เล่าถึงความเป็นมาที่บอกว่า60 กว่าปีแล้วที่เรา ศรัทธาและก็ยึดมั่นตรงนี้หรือว่ามากกว่า60 ปีครับศาลเจ้าแป๊ะกงครับ
ก็ คือเดิมทีเนี่ยของที่บ้านเนี่ยมากราบไหว้ก็ไม่ค่อยได้มาไหว้พ่อกับแม่มาไหว้ก่อน
ครับ
ก็ประมาณเกือบท่านก็มาประมาณเกือบ30 ปี มาอยู่ที่นี่ว่า
ครับซึ่งเดิมก่อนที่จะเป็นอาคารนี้เห็นบอกว่าเป็นที่เปล่าหรือว่าเป็นตึกของคุณ